การนั่งภาวนา หมายถึงว่าพวกเราต้องการ ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติขัดเกลาเอาชนะกิเลส ถ้าไม่ไม่มีการรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาแล้ว มนุษย์เรา ก็มีแต่ทุกข์กันทุกข์จิตทุกข์ใจจนจิตจนใจจนสติจนปัญญา ที่กัน ที่พากันมาบำเพ็ญเพื่อ ได้เห็นความ ทุกข์นั่นแหละเห็นทุกข์เห็นทุกข์ เพราะธาตุขันธ์ร่างกายเนี่ยเป็นก้อนทุกข์กองทุกข์ก้อนทุกข์แท้ๆแหละ เราคิดว่าเป็นของมี ความสุขความสบายกินอยู่หลับสบายไม่ใช่ พวกเราเกิดแล้วก็ ชัดเจนเรื่องเกิดเนี่ยทุกข์มากแก่มากเจ็บมากทุกคน เกิดก็เกิดแล้วแก่ก็แก่แล้วเจ็บก็เจ็บแล้วตายก็จะ ไม่รู้วันไหนเรียกว่า ประมาทไม่ได้ ปมาโดมัจจุโนปดัง ให้ประมาทก็เหมือนกับคนตายแล้วไม่ได้ทำความดี ตั้งใจแต่ว่าเอออยู่อายุ มาถึงขนาดเจ็ดสิบแปดสิบหรือว่า ห้าสิบหกสิบเจ็ดนี่ถือว่าโอ้ เราโชคดีแล้ว ส่วนมากก็ เดี๋ยวนี้อายุสั้นพลันตายเด็กๆเล็กๆไม่กี่ปีก็พากันแก่กันเจ็บกันมันเจ็บกันตายกันทั้งนั้นน่ะ ทุกข์ทรมาน ธาตุขันธ์สังขารร่างกายไม่มีใคร อยากจะเป็นนั่นเป็นนี่ไม่อยากจะเจ็บจะป่วยมันก็ป่วยก็เจ็บ ไม่อยากแก่มันก็แก่ มันก็แก่ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ที่เห็นกันเต็ม ทั่วโลกธาตุ ส่วนมากก็ หนีไม่พ้นก็คือแก่กับเจ็บกับตายเนี่ยที่มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายแล้วเป็นทุกข์เนี่ย เพราะว่าพวกเราไม่อยากให้เป็นก็เป็น เกิดแล้วก็ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย เอาอะไรมาแก้ไม่ได้หรอกเขาก็หาเรื่องหลอกกันยาโน่นยานี่ โอ้ยกระทั่งว่าที่อยู่ที่อาศัย เป็นเงินเป็นทองสมบัติเข้าของหลอกว่า ว่าเอายาดีอย่างนั้นอย่างนี้มาป้องกันไว้ให้อายุยืนวัฒนะอะไรก็แล้วแต่ อายุไม่เก็บไม่ไม่มีเจ็บป่วยไม่เจ็บ ไม่มีใครหรอก ที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เหมือนกันไม่ว่าตระกูลสูงไม่ว่าตระกูลต่ำยาจกเข็นใจไร้ทรัพย์ปัญญา เกิดมาแล้วไม่ต่างกันเหมือนกันหมดทั่วโลกธาตุ อันนี้พวกเราท่านทั้งหลายก็เห็น มา ทุกอย่าง อย่างที่ว่าต้องมีการพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราชอบใจ รักมากขนาดไหนอ้าวก็ต้องมีการ พลัดพรากกันแล้วก็จากกันแล้วก็ไปคนละอย่าง แต่คนเราเกิดมา ไม่ว่าจะอยู่ เมืองไหนต่อให้อยู่ที่ว่าดีที่สุดอะ แต่ก็ห้ามไม่ให้แก่เป็นไปไม่ได้ไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ ไม่ให้แตกให้ตายก็ห้ามไม่ได้จะเอายาที่ว่า โอ้ดีที่สุดละแต่ก็ไม่ได้ แต่เพราะฉะนั้นเราก็ พิจารณาว่าเออ ที่มี อย่างไปบิณฑบาตได้มาก็พิจารณาว่าปฏิสังขาพิจารณาแล้วโยนิโสโดยแยบคาย พิจารณาว่าเออเราก็ เพื่อ ระงับดับเวทนาเก่าไม่ให้เวทนาใหม่มันเกิดขึ้น เวทนาใหม่เป็นยังไง เอามัน กินจนท้องอืดท้องแน่นต้องเจ็บปวด มันเกินประมาณไม่รู้จักประมาณ ต้องให้รู้จักประมาณในการฉันโภชเนมตัญญุตา พอดีพอดี แต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเอาเอาเต็มเต็มที่มันก็ ไม่ไหวเหมือนกันธาตุขันธ์มันไม่อยู่ได้ทุกข์ทรมาน กายคนนี้มันก็อยู่ได้เพราะเนี่ยมันมีดินมีน้ำมีลมมีไฟมันก็อาศัยธาตุทั้งสี่เหมือนกันนะ หายใจ เข้าหายใจออกได้ก็อยู่ไป ธาตุน้ำก็ดื่มน้ำเข้าไปธาตุลมก็หายใจเข้าไป ธาตุดินก็กลืนกินเข้าไป อันนี้เป็นธรรมชาติ ธาตุไฟ มันก็ช่วยย่อยช่วยอะไรเป็นสิ่งที่พวกเราขาดไม่ได้ทั้งสี่ สี่อย่างนี่แหละ ก็จะเป็นธาตุ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แต่ถ้ามีอย่างหนึ่งมันนั่นไปก็ไปด้วยกันนั่นแหละ อย่างลมหายใจไม่เข้าไม่ออกก็ไปแล้ว ที่มันอยู่ได้เดี๋ยวนี้เพราะว่าเออมีลม ยังลมหายใจเข้าหายใจออกได้ แต่มันหยุดพับเท่านั้นแหละเรียกว่าดับแล้ว เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ ขอให้ท่านตั้งใจ ทำความเพียร เพียรพยายาม อย่าได้ประมาทในชีวิต ตั้งจิตตั้งใจเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา ส่วนมาก ก็เราเผลอตลอดทั้งวัน เพราะอะไรถึงเผลอ ส่วนมากเขาไปนั่งคุยกันคุยก็ไปแล้วทีนี้ ไปตามสัญญาอารมณ์ฟุ้งซ่านปรุงแต่งคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ปรุงไป มานี่ไม่ใช่มาอย่างนั้นไม่ได้มาฟุ้งไม่ใช่มาปรุงไม่ใช่มาแต่งเรื่อง อะไรที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยมาตั้งใจปฏิบัติ มาขัดมาเกลามาเอาชนะกิเลส กิเลส มันเป็นยังไงกิเลสอะมันโลภมากๆโกรธมากๆหลงมากๆพยายามแก้แก้จริตแก้นิสัย จริตเป็นยังไงอ้าว คนส่วนมาก มันก็มี จริตแบบบางท่านก็อาจจะมี ศรัทธาจริตแบบงมงายเชื่อง่ายใครพูดอะไรเชื่อหมดอย่างไงบางปีบางคนบางท่านนะ บางคนก็ เป็นราคะจริตหรือว่าชอบช่วยชอบงามชอบ อะไรแต่งตกแต่งกันนะคนที่ชอบอย่างนี้อ้าว ยินดีพอใจในรูปในเสียงในรสพอใจมากๆบางท่านก็วิตกจริต คิดมันได้ทั้งคือวิตกนั่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรกินเขาพูดอะไรก็มาคิดวิตกวิจารไปคิดไป บางทีก็น้อยเนื้อต่ำใจคิดไปว่าเออคนโน้นว่าคนนั้นด่าไปเรื่อยๆจริงๆแล้วไม่มีใครว่าหรอกแต่มันวิตกไปเองคิดไปเอง เรียกว่าจิตมันคนต่างกันจะ มีมากมีน้อยต่างกันวิตก บางคนโมหะจริต บางคนก็โทสะจริตบางคนก็เป็นพุทธจริตเป็นคนที่เรียกว่าโอ้ ความรู้ดีมีเหตุมีผล ไม่งมงายไม่เชื่อง่ายต้องทำให้ ได้เหตุได้ผลเห็นอะไรต้องชัดเจนด้วยตนเอง ไม่ใช่พูดอะไรก็ว่าว่าตามเขาไป แต่ตัวเองก็ยังไม่ได้ทำก็รู้แล้วว่า ตัวเองไม่รู้จริง โดนหลอกโดนล่อโดนลวงได้ง่าย อันนี้จริตนี่แหละถึงจะมาแก้จริตกัน แก้ให้รู้จัก ตัวเอง ไม่ให้เผลอ ให้มีสติให้สำรวมระวัง ทางกายทางวาจาทางใจ ไม่ให้ส่งจิตส่งใจเรียกว่า พยายามตั้งสติกำหนดจิตกำหนดใจระลึกพุทโธพุทโธไปในแก้เลยนะ จิตมีเหตุมีผลไม่งมงาย เรียกว่าเห็นชัดเจนด้วยตนเอง ไม่ต้องไปให้คนอื่นมา ดูว่าเอออย่างนี้ดีไหมดีไหม ตนต้องแก้ จิตของตนให้เห็นชัดเจนว่าเอออันนี้ เป็นบาปจริง ถ้าไปทำบาปทางกายบาปละ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอย่างเงี้ยบาปแน่นอนละ มีแต่เราไป คิด มุ่งร้ายทำลายเบียดเบียน อันนี้ก็บาปละอันนี้ก็บาปแน่นอนไม่ต้องไปคิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายทำลาย อิจฉาริษยาใคร ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาเอาชนะกิเลส กิเลสในตัวการเรามันโลภมากๆโกรธมากๆหลงมากๆแล้วก็คิดทั้งวันด้วยคิดไปไม่ได้หยุดละ เว้นแต่นอนหลับ แต่ตื่นขึ้นมาก็เอาอีกคิดอีกไอ้พวกนี้มัน ไม่ค่อยมี กำลังจิตไม่ค่อยมีกำลังใจ คือใจไม่สงบได้ถ้าจิตสงบโอ้ ต้องขยันหมั่นเพียรปรารภความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาทั้งวัน อันนี้ได้กำลังใจละ ใจไม่มีคำว่าอ่อนแอท้อแท้ ขยันหมั่นเพียร เชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระ อริยสงฆ์เจ้า คือไม่ยอมให้กิเลสมันเหยียบหัวใจ โลภไม่ให้มันมาอยู่ในใจโกรธไม่ให้โกรธไม่ให้โลภ หลงไม่หลงรู้ตัวสม่ำเสมอไม่เผลอไม่ประมาท เป็นคนรู้ยิ่งเห็นจริง ในสัจธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าอะไรเป็นสัจธรรม อ้าว ก็รู้ว่าทุกอย่าง ไม่มีเที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นก้อนทุกกองทุกกองกิเลสเนี่ยนะ ที่พวกเราอยู่อาศัยชั่วครู่ชั่วคราวไม่ใช่ว่าเออ จะอยู่กันเป็นหมื่นปีพันปีร้อยปีไม่ใช่ ธาตุอันนี้ อยู่ได้นานที่สุดก็เท่าที่เห็นที่เกิดมา ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่ก็ถือว่ามากแล้ว ยุคนี้สมัยนี้สมัยก่อนอาจจะถึง ร้อยก็มี แต่เดี๋ยวนี้น้อยแล้วน้อยมากๆแล้ว มีแต่แปดสิบเก้าสิบนี่ก็ถือว่าลดน้อยถอยไปเรื่อยๆถอยลงมา เนี่ยตอนนี้เราประมาทไม่ได้ เร่งความภาคความเพียร เราก็รู้อยู่ว่าเออเวลา ตอนนี้ถ้าจะปล่อยมันอยู่อย่างนี้ จิตของเราก็ยิ่งเป็น จิตที่มืดบอด ทั้งวันก็เลยไม่รู้อะไร ไม่ไปถึงไหนละ แต่ถ้า เราคิดว่าเออเราตั้งใจเดินทาง ไม่ต้องไปอยู่แบบ มืดเมามัวเมา เดี๋ยวนี้มืดอะทั้งมืดทั้งบอดทั้งโง่ทั้งเขลา มัวเมาใน ก้อนทุกข์อันนี้กองทุกข์อันนี้กองกิเลสอันนี้ แต่นี้ไม่ควรละ ให้เห็นว่าโอ้เรามาเป็นทาส ทาสของอะไรทาสของกิเลส ทุกคนก็เห็นโทษบ้าง อยู่กันอย่างนี้แหละ มากๆอย่างนี้ ใจก็ยังไม่ค่อยสงบได้ เพราะอะไร เพราะไม่ปรารภความเพียร ไม่ตั้งใจทำความเพียร กินกินนอนนอนอยู่กันนะไม่รู้ว่าบาปของเขาเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ถ้าพยายามขจัดขัดเกลาเอาชนะกิเลสหมายถึงว่าศีล พยายามรักษาให้ยิ่ง ทำใจให้สงบเป็นสมาธิให้ยิ่ง ก็มีปัญญาให้ยิ่งปัญญารอบรู้ในกองสังขาร เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังเป็นก้อนทุกข์ก้อนทุกข์จริงๆอะแหละทุกข์มาก ตรงนี้ก็ทุกข์อันนี้ก็ทุกข์ ทุกอย่างที่เราอาศัยอยู่ มันไม่ได้มีอะไรที่พวกเรา จะให้ได้ดังใจบังคับให้มันอยู่ไม่เจ็บตัวนี้ไม่ได้ไม่เจ็บไม่ได้ต้องเจ็บต้องปวด โอ้ ทุกข์ทุกข์ขมขนแล้วมันทุกข์ก้อนทุกข์แท้ๆกองทุกข์กองอาพาธแท้ๆเพราะฉะนั้นที่พวกเรามาเนี่ยต้องการ ให้จิตของเราเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะคือการเวียนว่ายเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดมาอยู่ มันไม่ได้กลัว ก็เลยทำชั่วพวกเราทำบาปทำกรรม ถ้าพวกเรา กลัวบาปละอายบาปสะดุ้งกลัวต่อบาปก็ไม่กล้ากระทำทางกายให้หยาบหยาบและวาจาหยาบหยาบก็ไม่กระทำละ จิตของเราก็พยายามชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิได้ ให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่ได้ยึดติดจิตไม่ได้ยึดมั่นไม่สำคัญมั่นหมาย เดี๋ยวนี้เราว่าตัวกูพยายามแก้ไม่ใช่ตัวกู ไม่ใช่ของกูไม่ใช่เขาไม่ใช่เราไม่มัวเมาในธาตุในขันธ์ มีสติรู้ระลึกรู้ตัวอยู่ทุกขณะลมหายใจในปัจจุบัน อันนี้แหละที่ว่ามา บำเพ็ญภาวนาเพื่อหลุดพ้นเพื่อความพ้นทุกข์ก็ว่าได้ พ้นทุกข์คือไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็พ้นทุกข์ เดี๋ยวนี้ยังไงเราก็ต้องโอ้ มันก็ต้องวนเวียนนะเพราะว่าจิตของเรายังไม่ยอม เอาธรรมไปเอาแต่สิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยใจยังไปมัวเมาเรื่องกิเลสกามวัตถุกาม ยังไม่มีความละอาย ยังไม่รู้จักละอายไม่กลัวบาป ยังไม่สะดุ้งกลัวต่อบาป กายก็เลยบางทีก็ทำหยาบๆวาจาก็หยาบๆใจก็ยิ่งหยาบๆไปด้วยนี่นี่แหละที่ว่าเอ๊ะทำไม บางท่าน บวชมายังไม่นานท่านก็สามารถมีจิตใจ สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิอ้าวเพราะท่านมีความเพียรมาก ท่านมีจิตใจตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่ได้อ้างการอ้างเวลาหน้านั้นหน้านี้หน้าฝนหน้า ร้อนหน้าหนาวไม่ได้มีกลัว ท่าน เอา ความเพียรอย่างยิ่งไม่ย่อหย่อนอ่อนแอ อันนี้ท่านก็เลยได้รับอานิสงส์ เพิ่มพูนบุญกุศลทุกวัน จิตท่านก็ได้รับแสงสว่าง ไม่มีคำว่า โง่ เพราะจิตของท่านระลึกถึงพุทโธ มีพุทโธ มีธัมโมมีสังโฆ อันนี้เป็นสรณะตั้งมั่นแน่วแน่จิตท่านสว่างไสวใจท่านมีปัญญา ปัญญารอบรู้ในกองสังขารพิจารณากายสติเป็นไปในกายท่านสบายใจทั้งวัน เพราะท่านมีที่พึ่งเรียกว่าพึ่งที่พึ่งของท่าน ไม่มีอย่างอื่นเลย ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าก็ไม่มีละ อันนี้พระพุทธเจ้านั่นแหละเป็นสรณะพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าเป็นสรณะที่พึ่ง ของข้าพเจ้านี่แหละที่ว่าเอ๊ะทำไม บางท่านเออรู้สึกท่านมี ความรู้พิเศษยังรู้จิตรู้ใจรู้ใจ ตัวท่านแล้วยังรู้ใจ ผู้อื่นอีกอ้าว ก็ท่านรู้ท่านแล้วท่านก็ต้องรู้ผู้อื่น ผู้อื่นมันก็มีโลภมีโกรธมีหลงเหมือนกันท่านก็มีโลภมีโกรธมีหลงเช่นเดียวกัน ท่าน มีดีใจเสียใจคนอื่นก็มีดีใจเสียใจ มีกิเลสแต่ว่าทำไมบางท่านมากเหลือเกินอ้าวเพราะท่านสั่งสม ก้อนทุกกองทุกกองกิเลสของท่านมากๆท่านไม่ยอมลดไม่ยอมละ แต่ถ้าท่านลดอ่ะ โอ้ยสบายทุกท่านก็มีความสุขกันได้ ท่านก็สบายทุกท่านเพราะลดละทิฏฐิมานะละความโลภได้ละโกรธได้หลงได้ ท่านก็สบาย เพราะท่านมีกายบริสุทธิ์วาจาก็บริสุทธิ์ใจท่านบริสุทธิ์ ท่านเป็นมนุษย์เลิศละเลิศเพราะมีศีลยิ่งสมาธิยิ่งปัญญายิ่ง แต่ถ้าไม่มีล่ะ ก็ยังไม่ได้เป็นมนุษย์ จะเรียกว่าเป็นมนุษย์นะแต่ว่ารูปร่างท่านก็เป็นนะแต่ว่า ใจท่านยังเป็นสัตว์เดรัจฉานโน หรือจะเป็นพวก สัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นสู้กายอะไร ไม่ได้เป็นมนุษย์เลย แต่ถ้าท่านสั่งสมบุญมากๆอย่างที่ท่านทั้งหลายมาบำเพ็ญภาวนา นี่จิตของท่านพัฒนาดี มีปัญญารอบรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นผู้มีศีลยิ่งสมาธิยิ่งปัญญายิ่งแล้ว อันนี้แหละเรียกเป็นมนุษย์สมบัติได้มนุษย์สมบัติ ได้จิตที่ว่า เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นแล้วเบิกบานแล้วรู้ยิ่งเห็นจริง ในสัจธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าคือเห็นนี่แหละเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นว่าเออเกิดมาแล้วทุกคนในโลก ไม่ต่างกัน มีเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ไปแล้วพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราชอบใจ ก็นี่เห็นชัดเจน ไอ้ขนาด เออ ใกล้ๆเข้าพรรษานี่ก็มีมาตลอดมาไปมาไปไปมาไปมา ก็นี่ก็ถือว่าเออ ทุกอย่าง ที่เราตั้งไว้ว่าเออจะให้เป็นอย่างนั้นเป็นก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราตั้ง สิ่งที่เราจะหวังว่าให้ได้อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ได้สมหวังดังที่เราอยากจะได้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็อย่าไปยึดติดว่าเออเรา อ่านี่แหละคือ ความ ประสงค์ที่เราตั้งใจจะกระทำบำเพ็ญ เพื่อให้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะเท่านั้น ไม่ใช่จะเอาโน่นเอานี่เอาได้อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าไม่ได้มันเสียใจ แต่ว่าเราทำไปด้วยความไม่ประมาทตั้งใจทำจริงจังไป เดินจงกรมก็เดินตั้งสติกำหนดจิตกำหนดใจ ระลึกพุทโธพุทโธให้รู้จริงรู้แจ้ง เราพิจารณากายสติเป็นไปในกายอันนี้แหละ ท่านที่เป็นทุกข์ ก็จะพ้นจากทุกข์ ท่านที่มีสุขแล้วท่านก็จะได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะว่าใจของท่านได้รู้ธรรมเห็นธรรม ใจท่านยังไม่สงบท่านก็จะได้รับความสงบ ได้พบแสงสว่างคือมีปัญญา ปัญญารอบรู้ในกองสังขาร ได้ว่า ได้เห็นว่าเอออะไรทุกอย่างไม่เที่ยงแปรปรวนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ทุกท่านเกิดมาไม่ว่าตระกูลตระกูลสูงตระกูลต่ำยากจนเข็ญใจ ไร้ทรัพย์อับปัญญาเกิดมาก็มีแก่มีเจ็บมีตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น และจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราชอบใจ ไม่มีใครหนีพ้นนี่แหละเรียกว่าเรามา เพียรพยายาม เพื่อ ถอดถอนก้อนทุกข์กองทุกข์ออกจากจิตใจ ที่ใจเรายึด ยึดอะไรยึดอุปทานยึดขันธ์ถือขันธ์ ขันธ์ทั้งห้าที่เราแบกกันมาเนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเป็นทาสกิเลสมาไม่รู้กี่กับกี่กัน กี่ปีกี่แสนล้านก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นขอทุกท่าน อย่าได้เพลิดเพลินอย่าได้ประมาทมัวเมาเร่งความภาคความเพียรเดินจงกรมภาวนาแผ่เมตตา นั่นแหละจะทำให้ท่านทั้งหลาย ได้พบแสงสว่างได้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทุกท่านเทอญ อ้าวไปแล้ว